เป็นเจ้าพ่อของวงการโช้คออฟโรดหรือแรลลี่
อ่า
นะยี่ห้อ sema
เราขายอเมริกาเราขายอังกฤษ
ใช่
กระแทกกระแทกกันเลย
เฮ้ย ดี
Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter
เอาเอาจิมมี่
ฮะ
ทำไรอ่ะ
ว่าพอดีมาที่อู่พี่ไก่แล้ว คือกองเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันเป็นกอง อาร์ แอนด์ ดี คือเป็นโช้คที่เขา
เออ
อาร์ แอนด์ ดี หมายถึง Research and Development
โอ้โหสำเนียงดีขออีกทีขออีกที
หมายถึงว่าการ Research and Development
สุดยอด
อ่าก็คือการค้นคว้า ใช้เวลาสิบกว่าปีนะ ในการค้นคว้าสมมติว่ากระบอกเนี่ย ทำขึ้นมาแล้วสำเร็จแล้วเอาไปใส่รถแล้วมันรั่ว
อ๋อ
พอรั่วเสร็จอ่าก็มาหาดูว่ามันเพราะอะไรยังไง เพราะนั้นทิ้งทำใหม่
อ๋อ
เพราะคือไหนๆมาแล้วแล้วเห็นพี่ไก่บอกจะทิ้งก็เลยขอเก็บสักห้ากระสอบอ่ะแล้วเดี๋ยวเอาไปขาย
อ๋อ
เป็นสนับสนุนรายการไง สนับสนุนรายการ
มึงนี่มิจฉาชีพอีกแล้วพี่จิม
นะ อ่าโอ้โหไม่ได้หรอกอย่างงี้มันก็
โอ้ เอาเอาเอาไปไปเดี๋ยวพี่ไก่มาแล้วไปเข้าไปหาพี่ไก่หน่อย
มัน ครับแล้วไงเปิดเปิดเปิดรายการเลยป่ะ
เปิดรายการ
โอเค นับสิ
ผมก็ตลกพี่อ่ะห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับวันนี้ เข้าสู่รายการ UP NEXT brought to you by Nexter เอาอีกแล้วพี่ดินแบบปิ้วปิ้ววูบดึงอ่าเอาวันนี้เรามาที่อู่ของพี่ไก่
พี่ดินพี่ให้พี่ดินใส่
ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นเจ้าพ่อของวงการโช้คออฟโรดหรือแรลลี่
อ่า
นะยี่ห้อ sema
เพราะว่าเราไปเห็นคลิปเขาใน Facebook
ใช่ตอนนี้อยู่ดีคลิปคนขึ้นมาตลอดเลย
อ่า
ของ sema เขาไป test ในเรื่องของรถแรลลี่เรื่องของออฟโรดนะลุยป่าลุยดินลุยโคลนลุยน้ำมันดูน่าสนใจบวกกับหน้าฝนอย่างนี้มันมันมีการน้ำท่วมมีอะไรก็ตาม มันก็น่าจะเข้ากับธีมนะฤดูนี้ก็เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่ไก่กันว่า พี่ไก่เขาเริ่มต้นมายังไงแล้วโช้คเขามีแบบไหนยังไงบ้างก็แน่นอนแหละช่วงท้ายไปทดสอบรถกันไปเดี๋ยวเราไปกัน มาช่วยกันลุกไม่ได้ละ เออตายตายตาย โอ้ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเรียกว่าโชว์รูมดีกว่าโอ้โหมันมีโช้คแปลกๆมากมายรูปทรงที่ผมไม่เคยเห็นอะแต่ละสีนะแต่ละแบบนะแต่ละไซส์นะถ้าสำหรับผมไม่เคยเห็นเพราะว่าผมไม่เคยเข้ามาคลุกคลีกับในวงการออฟโรดนะหรือว่าแรลลี่หรืออะไรก็ตามเอ่อเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของเลยดีกว่าสวัสดีครับพี่ไก่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับอ่าผมคมกิจประจบผลบุญครับเจ้าของบริษัทอ่า Progressive Corporation บริษัทอ่า King Cobra ไทยครับ
พี่เริ่มจากเป็นนักแข่งหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงเอ่ย
อ๋อผมผมทำรถ โฟร์ wheel นะครับทำออฟโรดทำอะไรพวกนี้
อ่า อ๋อเป็นอู่
ใช่
อ๋อครับ
ใช่แล้วเราเราเราก็ทำชุดยกขายส่งต่างประเทศ
ส่งต่างประเทศด้วย
ครับ
อ่า
ทีนี้ว่าเวลาที่เราเราจะเอาชุดยกไปเนี่ยมันต้องมีโช้ค
ครับ
นี่ว่าโช้คเนี่ยเราก็ต้องสั่งทำไม่งั้นอ่าถ้าไม่ใส่โช้คก็ใช้โช้คเดิมแล้วต่อเอา
อ่า ครับ อืม
เราทำอย่างนี้มามาสิบกว่าปียี่สิบปีเราก็ใช้อย่างนี้อยู่นี่ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเราก็บอกว่าอ่าถ้าต่อเนี่ยมันก็คงจะทำให้ชุดยกเนี่ยเติบโตไม่ได้
อืม
เราก็เลยสั่งโช้คทำช่วงนั้นเขาก็ทำให้เราอยู่นะแต่ถึงวันดีคืนดีเขาก็บอกว่าคุณไปสั่งเนี่ยไอ
ครับ อ่า อีกเจ้าหนึ่ง
อีกเจ้านึงซึ่งซึ่งเป็นคู่แข่งเราอย่างเงี้ยในการผลิตชุดยกมันมันมันใช่ไหมอ่าแล้วก็ถ้าถ้าเราบอกว่าเราจะสั่งเนี่ย
ครับ <laughs> อ่า
ต้องสั่งจำนวนเท่าไหร่
แล้วเขาต้องการเท่าไหร่
อ่ารุ่นหนึ่งอ่ะผมต้องสั่งสามสิบตัว
สามสิบตัวนี่เยอะนะ
สองรุ่นต้องหกสิบตัว
เยอะนะ
ใช่เยอะใช่
พี่ต้องสั่งเฉพาะ Raptor สามสิบรุ่น
ใช่
เฉพาะวีโก้สามสิบรุ่นโอ้โห
ใช่ แล้ววีโก้ของผมยกขึ้นอีกยกสองนิ้ว
ครับ อ่า
ยกห้านิ้วยกสี่นิ้ว
ครับ อืม
ยกหกนิ้ว
ถ้าสั่งหมดนี่โอ้โห
ก็เงินสี่ห้าล้านนะ
ครับเพราะฉะนั้นแล้วยังไงพอเขาไม่ทำให้แล้วพี่ยังไง
ก็ทำเองเลยเครื่องจักรที่มีอยู่มีอยู่สองตัว
อ่า
อ่าเราก็จัดเลย
พี่ก็มีเครื่องกลึงของพี่แหละ
ใช่มีเครื่องกลึงมี ซี เอ็น ซี สำหรับทำไอตัวคอม้าทำอะไรอยู่มีอยู่สองตัว
อ๋อแสดงว่าก็เท่ากับพี่ก็ด้วยประสบการณ์อะนะพี่ก็เอ่อเขาเรียกว่า
ครับ
อาร์ แอนด์ ดี นะฮะ Research and Development ก็คือเอ่อคิดค้นแล้วก็พัฒนาให้ออกมาเป็นตัวซีมา
ครับ ครับ ใช่ครับ
ซีมานี่ชื่อนี่มาจากไหนเอ่ย
ชื่อเนี่ยจริงๆแล้วชื่อไทยว่าเสมา
เสมานี่คือชื่อใครครับ
เสมาก็คือก็คือขุนศึกเนี่ยขุนศึกในอ่าเนี่ยแหละนะอ่า
อ๋อโอ้โหออกรบออกลุย
อ่าออกลุยเลยทีนี้
เฮ้ยเจ๋ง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 
อ่าเราก็บอกเออชื่อนี้มันก็โอเคนะแต่ก่อนก่อนที่เราจะสร้างเสมาเนี่ยเราใช้ชื่ออ่าซิกมาพอซิกมาเราเราส่งเรื่องส่งอะไรไปเสร็จซิกมามันไปซ้ำกับทางทางมิซูบิชิเราบอกไม่งั้นไม่เอาดีกว่าเราก็เลยตั้งเป็นซีมาก็ไปขอขอเครื่องหมายการค้า
อ่าฮะ คำว่าซีมาก็เป็นก็เรียกว่า worldwide ทั่วโลกรู้จัก
เบอร์ไว อ่าตัวนี้ก็
ไม่ใช่ถ้าคนไทยนี่เขาคิดอีกอย่างนะคนไทยอีกอย่างแต่ทั่วโลกนี่คือซีมานี่คือระดับโลกเลยนะอ่าพี่เคยพี่เคยเอาไปงานซีมายัง
<laughs> คนไทย ครับ ซื้อซีมา ยังครับยังยังยัง
โอ้โหต้องไปแล้วแหละ
ตอนนี้เราขายเราขายอเมริกานะ
จริงเปล่า
ใช่เราขายอเมริกาเราขายอังกฤษลูกค้าต่างประเทศบอกว่าเฮ้ย ของ you แม่งดีว่ะ
อ่า
เรื่องเรื่องน้ำมันเนี่ยมันไม่ fade
อ่าฮะ
แล้วเวลาที่มันโดนโดนโดนหิมะโดนโดนความเย็นเนี่ย
อ่า
มันไม่แข็งตัว
อันนี้ถามสำหรับคนที่ไม่รู้ผมก็ไม่ได้รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์พอรู้บ้างนิดหน่อยแต่ว่า
ครับ ครับครับ
ทำไมโช้คถึงพูดถึงเรื่องความเดือดของน้ำมันมันร้อนจากตรงไหนยังไง
ร้อนจัดก็คือก็คือเวลาเวลาที่ที่เสียดสีฮะ
ครับ
เวลาที่เสียดสีแล้วก็น้ำมันน้ำมันจะต้องผ่านไอ้ไอ้พวกแผ่นชิม
มันจะเดือด
ใช่ใช่มันจะเดือดมันจะเดือดของเราเนี่ยเวลาที่
ใช่ไหม
test ฮะ test dyno เนี่ยไอไอไอ
อ๋อ test
damping force เนี่ย
ครับ
ของเราเนี่ยอยู่ประมาณสี่สิบห้าแต่ของยี่ห้ออื่นนะ
อ่า อ่า
แปดสิบห้า ร้อยยี่สิบแปด
อ๋อหมายถึงความร้อน
ใช่ความร้อน
อ๋อ
ของเราเนี่ยอุณหภูมิน้อยที่สุดเลยน้ำมันเนี่ยที่เราใช้เนี่ย สามารถทำจุดเดือดได้ สองร้อยสี่สิบห้าองศาซี
โอ้โห
แล้วก็ จุดเยือกแข็งได้ได้ถึง ลบสี่สิบห้าองศาซีไอตัวตัวอุปกรณ์ที่เราสร้างมาเนี่ยไอตัวเนี้ยเขาเขาเรียกกระบอกฟินนะฮะ
ครับ อือฮึ
ไอตัวนี้เป็นอลูมิเนียม
ทำไมถึงอลูมิเนียมอะไรคืออะไรคือข้อแตกต่างทำไมต้องอลูมิเนียมแล้วทำไมไม่ใช้ที่เขาใช้กันทั่วไป
คือ คืออลูมิเนียมเนี่ย สามารถระบายความร้อนได้เร็วกว่า
อ๋อ
อ่าเหล็ก
ครับ
อย่างอย่างตัวเนี้ยตัวนี้เป็นแป๊บคูดอ นะครับ
อ่า
อ่าอุณหภูมิเนี่ยถ้าสี่สิบห้าองศา C ไอไอตัวนี้ต้องมีอยู่ประมาณห้าสิบห้าพอเจาะปุ๊บไอนี่ขึ้นสี่สิบห้าอันนี้เหลือสามสิบ
อืม
ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีความร้อนไม่มีแล้วจับได้เลย
โอ้ถ้าไม่ได้คำนึงถึงพวกนี้นี่คือมันก็พังแตกระเบิดอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ปัญหาของพวกนี้ปัญหาค่อนข้างใหญ่
แล้ว sub tank นี่มีประโยชน์อะไรครับ
เหมือนกับว่าเราเรามีโช้คที่มีความยาว
ครับ
โดยที่มีพื้นที่ขนาดนี้แต่เราต้องการโช้คให้ยาวมากกว่านี้โดยที่น้ำมันมากขึ้น
ครับ
อ่าเราก็เลยต้องทำ
อ๋อ
sub tank ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็สามารถเอาไปตั้งจุดที่มันระบายความร้อนได้ดีกว่า
ครับการปรับไอตัวลูกบิดอะไรต่างๆอ่ะ
ใช่
บางตัวนี่มีเยอะมากเลย
ครับ
มันมีปรับอะไรบ้างครับ
ตัวนี้ตัวนี้ปรับ bump และ rebound
ครับ
ในตัวเลยเข้าแล้วก็ออกก็เท่ากัน
อ่า ครับ
แต่ไอตัวเนี้ยตัวนี้เข้า แล้วก็ออกไม่เท่ากัน
อืม
อันนี้มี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 ปรับเป็นเป็น low
ครับ
low pressure อยู่
ครับตอนนี้พี่มีสนับสนุนรถแข่งอะไรยังไงบ้าง
มีรถแข่งก็มีมีเป็นออฟโรด
ครับ
มี rally sprint
อ่า
แล้วก็ตัว cross country
อ๋อ
ครับ
ถ้าสมมติว่าโช้ค ออฟโรดออฟโรดมันก็จะ เอ่อวิ่งระยะทางไกลอ่ามีทั้งช้ามีทั้งเร็ว
ครับมีทั้งกระโดดมีพวกนี้
มามีทั้งอะไรมากมาย
ครับ อันนี้
กับ
อันนี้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 เห็นไหม
โอ้อันนี้
อันนี้อันนี้สี่สองนิ้วอันนี้อันนี้ coilover shock อันนี้เป็นสามท่อนเห็นไหมฮะมีสามท่อนมีสปริงสามท่อนเลย
อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย ครับ พี่เคยดูไอ้ Super Truck Stadium อ่ะที่มันเป็นแข่งทางเรียบโดด
ครับ
แล้วลงมากับพื้นโดยที่
ครับ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะโดดลงมาแล้วนุ่มมากเลยแล้วมันไม่มีการ
ครับ
rebound โดดขึ้นไปใหม่นะมันลงมาปุ๊บมันก็อยู่
ครับ อ่านั่นแหละนั่นแหละ
พี่ทำได้ไหม
ทำได้ตอนนี้เราเราทำอยู่ไงฮะเรา
น่ะ จริงป่ะ
เราทำเนี่ยเราอันเนี้ยอันนี้ two way two way ยังมีอุปกรณ์ขนาดนี้นะ
ครับ
ฮะ มันมี ที วี เอ็ม ปรับหัวได้อีก
อ่า
แล้วมันไปมันไปอ่า โฟร์ เว ไฟว์ เว
โอ้โห
แล้วก็เป็นถึงเซเว่นเลย
โหไปเจ็ดแล้ว
ใช่ไปถึงเจ็ดเลย เพราะฉะนั้นอ่ะอยู่ที่ขั้นตอนในการในการ test อย่างเดียวเลย
ครับแล้วพี่ไก่เนี่ยทำโช้คพวกเนี้ยมาก็หลายสิบก็หลายปีอะ
ครับ ครับ
เอ่อพี่กว่าพี่จะมาเจอวันนี้ได้เนี่ยพี่ต้องผ่านอะไรมาบ้าง
คือคือผ่านลองผิดลองถูกมีเฟดบ้างมีเรื่องน้ำหนักไม่ได้บ้าง
ครับ อืม
ไปลองแล้วอ่าเจอเจอคลื่นอย่างเงี้ยมันมันวิ่งไปตามเลยจุดๆๆๆๆๆอย่างเงี้ย
ครับ อ่าอ่า ครับ
อ่ามันก็ไม่ได้ใช่ครับ
แล้วพี่บอกหน่อยว่าแต่ละตัวเนี่ยจุดเด่นของมันอะคืออะไร
ครับ จุดเด่นตัวนี้ก็คือเป็นเป็นหูนะฮะเขาเรียก ที พี อี อี นะครับ
ครับ
เอาจาระบีใส่เข้าไป อันนี้ก็รื้อออกมันได้ เปลี่ยนได้
อ๋อมันก็จะไม่มีเขาเรียกว่า friction ความฝืด
ใช่
อ่ามันก็จะทำงานได้เต็มที่
ใช่ ตัวนี้จะหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย
โอ้
นะครับอ่า
โอ้แจ๋วแจ๋ว
อันนี้เป็นกระบอก หกสิบสาม หรือเขาเรียก เอ่อ สองจุดห้า
อ่า
อ่า ตัวกระบอกใหญ่
กระบอกใหญ่ประโยชน์ของมันคือ
ประโยชน์ก็คือมีน้ำมันมาก แล้วก็ อ่า แรงหนืดมากทุกอย่าง
อ๋อ
ได้หมดเลย
อ่าฮะ
นะครับ อ่า อันนี้เป็นกระบอกฟีน เป็นอลูมิเนียม
ครับ
ตัวนี้ปรับ ปรับแค่วันเวอย่างเดียว
ครับ
นะครับ
อืม
ไอตัวนี้ก็เป็นพวก พวก โอ อี เอ็ม นะครับ หัวอยากได้แบบไหนประเทศไหนอยากจะได้หัวอย่างนี้ อยากได้หัวอย่างนี้ ก็สั่งมานะครับ
อ๋อ
อ่า ตัวนี้ก็เป็น เป็น อ่า กระบอกฟีนเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ความร้อนก็โอเค
ระบายความร้อนได้เร็ว
ระบายความร้อนดีกว่า
ครับ
นะครับ มีสปริงอยู่ในตัวเลย
ครับ
เป็นโอ
ตัวนี้ตัวนี้สวยมากตัวนี้มันดูเยอะดี
อี เอ็ม ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า โช้คสองสายที่อยู่ใน
ครับ
Raptor ตัวใหม่นะครับ
อ๋อ
อ่า ตัว ตัวที่ยังไม่เข้ามาเมืองไทย
พี่มีของอะไรไหมหรือว่าต้องสั่ง
อ่า พวกนี้ต้องสั่งหมดครับ
ต้องสั่งก่อนเพราะว่าต้องมาคุยกันก่อน
ต้องสั่งหมดเราเรา ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเค
เพราะว่ามันมีเรื่อง เรื่องความยาว บางคนอยากจะได้สองนิ้ว บางคนอยากจะได้สี่นิ้วบางคนอยากได้ห้านิ้ว
ครับ ครับ
ได้หกนิ้ว เจ็ดนิ้วอันเนี้ยอ่า
อ๋อโอเค
มันต้องทำขึ้นมานะครับตัวนี้ตัวสุดท้ายนี่
แล้วก็ตัวสุดท้าย
อ่า ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่า หนึ่ง ถ้า ถ้าต้องการเอาไปลุยทะเลอย่างเงี้ย เราเจอปัญหาเรื่องสนิมเนี่ย ไอ้ตัวนี้เป็นสแตนเลสสตีล
ฮะ อ๋อ
นะครับ อ่า
อ๋อ
เนี่ย
ไม่ติดแสดงว่า
เห็นไหมฮะ
stainless steel ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ถ้าเป็นเหล็กก็
เห็นไหมฮะ อ่า
เป็นเหล็กก็จะติดแล้วก็จะขึ้นสนิม
อันนี้ อันนี้อลูมิเนียม อันนี้อันเนี้ยแกนเนี่ยเป็นเหล็กแน่นอน
อ่า
เห็นไหมฮะ
อ่าครับ
ติดหนับเลย
และแกนยังไงต้องเป็นเหล็กเพราะว่ามันต้องต้องการความแข็งแรงครับ
อ่า อ่า อันนี้ อันนี้อ่าอ่าอลูมิเนียมทั้งตัว
ก็อีกครับอย่างที่ผมพูดครับเอ่อ มาอู่นี้ครั้งแรก <laughs> อยู่ในวงการไม่เคยได้ไปอู่ไหนเลยแต่ว่าก็เป็นเป็นเรื่องดีครับที่ที่ได้มามาเจอพี่ไก่ได้มาเรียนรู้แล้วก็ได้มา สนองให้คนดูนะฮะได้เห็นความรู้อะไรต่างๆนะครับก็เอ๊ะแต่ว่าที่คุยคุยมาเนี่ย พี่ไก่มีรถให้ผมลองไหม
มีครับ มี
มีรถรถบ้านผมไม่เอานะ
มีมี บ้านๆเลยฮะ บ้านๆผมก็ใช้อยู่ทุกวัน
เอาบ้านเหรอโอ้ตอนนี้สบายไม่มี
ขอขอหน่อย ขอหน่อยก็แล้วกัน
ไม่มีสักแอะรถบ้าน
อะไรนะสโลแกนขออีกที
ไม่มีสักแอะโอ้ครับผมได้ถ้างั้นเดี๋ยว
โอ้โห
ผมขออนุญาตนะฮะไปลองไปลองพี่ไก่พี่ไก่ครับให้
ครับ ได้ครับ
นะครับก็ไปเดี๋ยวไปลองรถกันครับ
ครับ
นิสสันนาวาร่า
ครับ
นะรถบ้านๆ
ครับ
นะครับ
เดี๋ยว
เอ่อเดี๋ยวอันนี้อันนี้เดี๋ยวก่อน อันนี้เหรอ
ครับรถบ้านๆครับ
บ้านเหรอนี่บ้านไหนบ้าน
บ้านอยู่ไหน
<laughs> โอ้แต่ดูโช้คเลย
ตัวนี้เป็น
โอ้
internal bypass ครับจะมีกระบอกอยู่สองตัวอยู่ข้างในนะครับตัว
ครับ
sub tank นะครับ sub tank สามารถปรับลมได้ในในตัวรถ
ครับ แจ๋วเลยไม่ต้องมานั่งปรับ
ใช่ครับ
ที่ข้างนอก
ปรับข้างนอกก็ได้ครับปรับข้างนอกก็ได้
อ่าข้างนอกได้
อ่า
ดูอันนี้คือโช้คหน้า
ครับ
โช้คหน้าอันนี้มีซับสองตัวแล้วหรือไงครับ
มี อ่ามีมี bump stop ฮะ bump stop ปีกนกบนอ่าข้างบนนี่เป็นปีกปีกษัตริย์รุ่นแรกเลย
อ๋อ ในการที่พี่ทำเอ่อโช้คช่วงล่างอย่างเงี้ยแล้วก็ทำรถยกสูงออฟโรดเนี่ย ยางที่พี่เลือกใช้นี่คือยางยังไงอ่ะมันต้องเลือกอะไรยังไง
ก็ยางก็จะเป็นยางพวกออฟโรดนะฮะให้มันดูสูงและสวย
ครับ อ่า
นี่เวลาเวลาซื้อยางก็หาซื้อยาก
อ่า
ก็ผลิตมันซะเลย
จริงป่ะเนี่ย
จริงเนี่ยยางยี่ห้อของผมเนี่ย King Cobra เนี่ย นี่ King Cobra Tire เนี่ย
อืม
อ่านี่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 
มันเขียนว่าโอตอนนี้มันของพี่ได้ไง
ก็ผมผมจ้างโอตานิผลิตโอโอตานิเป็น โอ อี เอ็ม ให้เรา
อ๋อพี่คือพี่ต้อง ไอ้กะเหมือนโชคอีกแล้ว
อ่า
ไม่ผลิตให้ทำเอง ยางไม่ได้ดังใจ ไปโรงงานโอตานิ
ใช่
คุยบอกว่า
เป็นกระทำยางไง
ใช่
เออ
ให้เขาทำยางให้เลยสิบห้าปีสิบห้าปี
เออเว้ย เรียกเรียกได้ว่าเป็นลิขสิทธิ์ของพี่
ใช่
รุ่น King Cobra
ค่ะเครื่องหมายการค้าเรา
แล้วมีตามร้านทั่วไปมาหรือว่า
อ่าส่วนใหญ่จะอยู่ในร้านออฟโรด
เอารถนะฮะ
อ่าไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือพวกนี้เราเราก็ส่งได้ตัวนี้เราเราใช้มาปีกว่าปีกว่าแล้วที่
ครับ
test ยางมานะ
ครับ
ดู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 เห็นไหม
ฮะ
ยางบั้งใหญ่ขนาดนี้ไม่มีรอยไหม
ครับ นั่นแหละสิ
เนี่ยแล้วเราเราขับทุกวัน
ไปเดี๋ยวไปลองกันไปลองกันดีกว่าว่าเป็นยังไงไป
ครับ ครับ
พี่เจม
ครับ
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ต้องรอลุ้น
รอลุ้น
มีบันไดป่ะ เฮ้ยเขามีบันไดอยู่ แต่ก็สูงอยู่นะ โอ้มันลำบากดีเนาะ
ทางนี้
นอนละ โอ้โห ป่ะเดี๋ยวไปลองดูกันเอาจริงเมื่อกี้จากหน้าอู่ ทางที่ออกมาถนนใหญ่ก็เป็นลูกรังนะไม่ได้มีความรู้สึกมันโครงเคลงหรือว่ามันกระด้างถือว่านิ่มใช้ได้เลย
แต่รถสูงจริงจิมมี่
สูงมากสูงมาก โอ้โหนี่ฮัมเมอร์ชัดๆแล้วนี่อันนี้คืออะไรจออะไรครับเนี่ย
อ่าตัวนี้ปรับปรับ pressure ครับ
อ่าฮะ
ปรับ pressure ครับใช่
อ๋อเป็น pressure ก็คือแข็งอ่อน
ครับแข็งอ่อนครับ
ครับ
แข็งอ่อน
ตัวที่ดูอยู่ตอนนี้
อ่า
ได้ยินเสียงฮัมฮัมเงี้ยก็นะครับเป็นเพราะยาง
ยัง
เพราะดอกยางมันใหญ่มากนะฮะก็ อ่าทีนี้มันก็ รถฮัมเมอร์ก็ชื่อมาจากตรงนี้แหละ
Him him.
เพราะว่ามันคือมันเสียงฮัม
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นฮัมก็เรียกว่า humming ก็คือเหมือนกับเราร้องเพลง
อ๋อ
อ่าก็เรียกว่าฮัม เขาเลยตั้งชื่อรถยี่ห้อนั้นว่า Hummer เพราะว่ามันใช้ยางใหญ่
อ๋อ
อ๋ออันนี้พี่สั่งให้ทุบให้ทำให้ไม่พังเพื่อพี่จะได้มา
อ่าใช่ใช่
test
ตอน test
ใช่ใช่อ่าใช่ไหมฮะ
อ๋อเนี่ยเห็นป่ะ อ๋อพี่สั่งให้มันทำให้มันพังเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ไม่เบาเลย
ดูดูดูตรงนี้ดูตรงนี้
อ่ะ
ตรงนี้ คือไม่ได้ใช้มันมานานไม่รู้ว่าเบรกมันอยู่ตรงไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่รู้เบรกอยู่ไหนโอ้โห
อ่ะ
เฮ้ยดีอ่ะ
โอ้ถ้าเป็นรถเดิมเมื่อกี้นี่กระเด้งกระดอนแล้วนะ
ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่มีคำว่าแอะอยู่แล้วสำหรับผมเพราะว่ามันนิ่มมาก
ใช่ เออนี่นี่นี่หลุมหลุมหลุม
ไม่หนีไม่หนีหลุมไม่หนีไม่หนีฮะ
ไม่หนีครับ เนี่ย
อ่านะฮะกระแทกกระแทกก่อนเลยตึม
เออ เฮ้ย ดีดีเลยอ่ะถ้าสมมติว่า โอ้ถ้าคนจะใช้ยกสูงแล้วก็ยางอย่างนี้ทุกวันบางคนก็คงไม่สะดวก
ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นรถอ่ะสมมติว่าเออเป็น Prerunner
ครับ
สูงมาหน่อยแล้วอยากได้โช้คแบบนี้ก็ได้
ได้ครับได้
เฮ้ยดีนะเอาจริงเลยนะเพราะว่าผมเคยใช้เอ่อรีโวเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วแหละโอเคถ้าเป็นรีโวเอ่อโช้คเดิมอ่ะโอ้มันกระด้างมาก
ได้ได้ ครับ ครับ
มากที่สุด พอไปเปลี่ยนเป็นโช้คยี่ห้อก็ดีขึ้น แต่อันเนี้ย มันดีมากมันดีมากจนแนะนำสำหรับคนที่มีครอบครัวและอยากได้รถแบบยกสูงนิดนึงนะ รับรองภรรยาท่านไม่บ่นแน่นอนครับ ไม่บ่นจริงๆ
เวลาเราสะบัดพวงมาลัยเนี่ยถ้าถ้าชุดยกไม่ดีนะครับ มันสะบัดไม่ได้มันสะบัดไม่ได้นะ
โอ้ ย อ่าเพราะมันสูงไงใช่ไหม
อ่าอ่าเนี่ยอันนี้คุณทำไม่ได้นะ
ใช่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 
อ่าผมผมกล้าการันตีว่าของ บี ที วี เราแน่นอนเลยเนี่ย ครับสะบัดมากกันนี้ก็ได้
โอ้นี่ นี่ซอยยิกเลยนะแต่รถนิ่มมากเลยนะ
ใช่ ใช่
ทุกอย่างมันไปทำงานที่ตัวตัวช่วงล่างหมดเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่เริ่มทำจากอู่
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็โฟกัสในการที่จะทำช่วงล่างพัฒนาให้มันดีขึ้น นะจนมีวันนี้ก็เชื่อว่าพี่ต้องเจออุปสรรคมากมาย
อ่า
กว่าจะมีวันนี้
โอ้ไม่เบาเลย
เข้าโค้งพี่ก็บอกพี่ไม่ได้ขับนานแล้วก็ลืมเบรกอยู่ไหน
เออทำงานเองเลย เดี๋ยวเราลงสะพานนะครับว่าเวลาที่เขาเจอสะพานที่มันเป็น รอยต่อเยอะๆแล้วมันมันจะขึ้นอย่างเงี้ยตึ๊บตึ๊บตึ๊บอย่างเงี้ยดูที่รถเราเป็นไหม
ครับ โอ้โห
มันไม่กระแทกนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ฮะ
อันนี้ถ้าช่วงล่างไม่ดีนี่ยางอย่างนี้นะ แล้วเจอฝนอย่างนี้นะ ลื่น
ใช่ใช่ใช่
ลื่นนะลื่นลื่นลื่น
เคยผมเลยลองขับรถเพื่อนตกใจอ่ะ
ครับ
คือเบรกไม่อยู่ฮะ
เดี๋ยวไม่อยู่ครับแต่ช่วงล่างตอนนี้โอเคเลย
อ่า มาอีกคันนึงเมื่อกี้เราไปลองนาวาร่าไปแล้วเอ่อคันนี้น่าสนใจตรงที่ว่า
ครับ
มันเป็นช่วงสั้นคืออันนี้คือ Ford Ranger สี่ขอมีก็มีด้วยเหรอสี่ขอ
อ๋อไม่มีฮะตัวนี้เอเวอเรสต์แต่ว่าทำเป็นกระบะ
อ๋อช่วงล่างคือเอเวอเรสต์
ใช่
ก็เท่ากับเป็นแท็กซี่เอเวอเรสต์แต่เอาหัวเดี่ยวมาครอบ
ใช่เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องสามพันสอง
สามพันสอง
อ่าเกียร์ออโต้ อ่า
แล้วช่วงล่างอันนี้ที่เมื่อกี้ตอนแรกบอกว่าเป็นโช้คแปดตัว
เอเวอเรสต์ ใช่ก็เราเราก็ทำเอาช่วงล่างของไอ้ส่วนส่วนอุปกรณ์ของ Raptor มาใส่เลยปีกล่างเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมปีกบนอลูมิเนียมเห็นไหมฮะ
ครับ ครับครับ
อ่าแล้วก็เพลาข้างเนี่ยเราเราตัดต่อใหม่ชุดยกของ บี ที วี
ครับผมเชื่อว่าคนสนใจโป่งมากพี่เอาโป่งมาจากไหนเนี่ย
ครับอันนี้โป่งเราเราสั่งเขาสร้าง
นะฮะ
อ่าสร้างให้มันเร็วๆแล้วเพื่อที่จะให้ให้ผ่านเวลาที่ผ่านด่านผ่านอะไรพวกนี้จะได้ไม่ต้องมาตำรวจกวนฮะอ่าเราสร้างง่ายๆของเราอ่ะ
อ๋อไม่ยื่น โอ้แต่สวยสวยสวยเลยอ่ะมันมันเหมือน
ครับ
Transformer ดิอ่ะแล้วกระบะหลังนี่คือ
กระบะนี้มามาจากโรงงานครับมาจากโรงงานใช่
อ๋ออย่างนี้เลยมันออกมาอย่างนี้เลยเหรออ่ะแล้วสมมติว่ามีคนสนใจอยากจะซื้อเขาต้องเขาต้องสั่งอะไรยังไงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ รุ่นนี้ก็จะไม่ค่อยมีละ
โอ้
จะเห็นนะฮะช่วงล่างเนี่ยไอตัวตัวโช้คที่มันอยู่ในสปริงเนี่ย
ครับ
อ่าถ้าจะไปดูมันจะเหมือนกับของไอตัว Raptor เลย
อ๋อ
นะฮะทุกอย่างก็จะเอาของ Raptor มาใช้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นดิสเบรกดิสเบรกก็ไอตัวคาลิเปอร์ก็จะอยู่ด้านหลัง
ครับ
ถ้าเป็นของเอเวอเรสต์ก็อยู่ด้านหน้าอ่าอย่างเงี้ยเราเราสังเกตง่ายๆครับ
ครับ โอ้น่าสนใจน่าสนใจ
ตัวนี้ใส่ใส่โช้คไปทั้งหมดแปดต้น
ครับ
นะครับของทาง SEMA ทั้งหมดเลย
แปดต้นนี่ประโยชน์ของมันคืออะไร
สี่ต้น ก็เป็นเป็นโช้ค main เขาแหละแต่ว่าอีกสองต้นเนี่ยเอาไว้เบรกแรงเวลาที่ที่เราเราต้องการ rebound เยอะเนี่ยไอ้ตัวนี้
ครับ
จะช่วยได้เยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็เวลาที่เราบรรทุกของหนักเนี่ย เราไม่ต้องมาเซ็ตรถไม่ต้องอะไรมากมายเราสามารถใช้งานได้เลย
อ๋อ ครับผม
อ่าทั้งแข็งทั้งนิ่มได้เลย
แต่ดูแล้วรถเป็นรถเขาเรียกว่า limited edition เพราะฉะนั้นเราคงไม่ไม่ขอให้พี่ไก่ลองหรอกก็ ก็ถ่ายให้ดูแล้วกันว่ารายละเอียดอะไรเป็นยังไง หมด กุญแจคาอยู่อ่ะ
กูว่าละ เห็นด้อมด้อมมามองอยู่นานแล้ว
พี่ไก่ พี่ไก่เขาไปส่งยาง
เออ
เฮ้ยรีบไปส่งยาง ลองมา
อยากลองเหมือนกัน
ลองลองไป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 
ไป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  โอ้โห
ไขข้อ เครื่องยนต์ สามพันสอง
ชัวร์นะ
ตัวโถ
อืม
เราก็เอาความปลอดภัยเราไม่ได้แบบนะ
เออปลอดภัย จิมมี่เคยขับรถยกสูงขนาดนี้มาก่อนไหม
ใช่ใช่ ไม่เคย
ที่เคยใช้นี่ใช่ไหมฟอร์จูเนอร์ใช่ไหมอันนี้สูงกว่าปะ
ใช่ สูงกว่านี่สูงกว่ามันสูงด้วย
อ๋อ
ช่วงล่างนี้ก็ยกขึ้นแล้วก็ยางที่ใหญ่ขึ้นมันก็เลยสูงกว่าเดิมตรงเนี้ยขรุขระขอลองสักนิด
อ่า อ่า
โอ้โห นุ่มๆเลยอะ
เออแปลกว่ะ
โช้คแปดตัวนะไออีกสี่ตัวที่เสริมมาก็คือช่วยในเรื่องจุกจิกของไอโช้ค main
อ่า
ช่วยเรื่อง rebound ช่วยเรื่องอะไรก็ตาม
เหมือนพี่ไก่บอกจะได้ไม่ต้องแบบยกของออกมาปรับใหม่ยกของใส่ก็ปรับใหม่เอออันนี้ก็ตัดปัญหาไปเลย
อ่า ใช่ใช่ใช่ มันลำบากจริงนะเพราะว่าผมที่ผมเคยใช้กระบะที่ต้องมานั่งนั่งปรับตลอดเวลา
ครับ อ่า
เออ
เฮ้ย
เออ
เหมาะกับท้องถนนกรุงเทพจริงๆนะ
ครับ
เออ
โอ้นิ่งเลยเหมือน
จริงไม่รู้สึกเลยเลย
เหมือนถนนมันเรียบอ่ะ
ลงลงนี้หน่อยขอเนี่ยขอนี้หน่อยขอตรงนี้ปวดปวดหน่อย โอ้โห
แล้วมันไม่คลอนอ่ะคือปกติ
อ่ะถ่ายดูพี่จิมมี่ก็ได้อ่ะพี่จิมมี่ลงเนี่ย
คือคือคือปกติเนี่ยเอออย่างนั้นหัวมันต้องแบบอึกอักอึกอักแต่นี่อ่ะดูนี่ดูนี่ดูนี่
อะไรนี่นี่นี่ชัดๆเลยเนี่ย
อ่า
อ่ะเนี่ยลงเนี่ยดู เนี่ย เฮ้ย
<laughs> สนุกอ่ะ เข้าใจเลยตอนนี้เข้าใจละ คนที่ เล่นออฟโรดอ่ะ มันไม่ได้ทุกข์ทรมานอย่างที่คนไม่เคยลองคิดนะ
เออ พี่จิมมี่ช่วงล่างที่ดีต้องมาพร้อมกับอะไรครับ
เบรกที่ดี
ถูกต้อง
ช่วงล่างดีเบรกดีต้อง Nexter
<laughs> เสียงหล่อด้วย
โอ้โหจริงๆแล้วผมพูดในทุกๆตอนแหละครับว่าสิ่งที่สัมผัสกับพื้นคือยางมาที่เบรก เบรกดีมันก็จะช่วยประสานคือทำงานร่วมกัน
อ่าฮะ
นะฮะพอทำงานร่วมกันระหว่างเบรกกับยางเสร็จคราวนี้ไปที่โช้คละ การยุบตัว
ครับ
ใช่ไหมการไม่โคลงการไม่หัวทิ่มแล้วตูดยกกันเกินไปหรืออะไรเงี้ยคือถ้าทุกคนสามารถเซ็ตรถให้ได้อย่างนี้เนี่ย มันเป็นรถที่ขับสนุกมาก
ครับ เห็นด้วยเห็นด้วย
ก็
ครับ
ลองกันที่เรียบร้อยคือถ้าผมเป็นลูกค้า happy สุดๆไม่บ่นสักคำเท่าไหร่ก็จ่ายนะฮะแต่ว่าผมอยากรู้ว่าอย่างที่ลองตัวนาวาร่าเนี่ย
อืม ครับ
ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
โช้คตัวนี้อยู่ที่ห้าหมื่นกว่าบาท
เฮ้ยก็ไม่แพงนะ
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ตัวท็อปด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วถ้าถ้าผมแบบอยากออกผจญภัยโลกกว้างเต็มที่เข้าป่า ท็อปสุดเท่าไหร่
ครับผมแสนห้า
แสนห้าแสนห้าก็ถือว่าไม่แพงถือว่าโอเค
ใช่ ครับ แสนห้านี่เราเราให้ถึงห้าเวเลยนะ
โอ้
อ่า
ฮาเวแล้วเอ่อ
อ่ามีมีตัวนั้นเขาเขาเรียกห้าเวนี่ก็คือคือ high pressure
ครับ
ที่ที่เป็นถึงสามเวเนี่ยจะเป็นแค่ low pressure เอง
ครับ
ครับ
แล้วการรับประกันล่ะฮะ
รับประกันสองปีอะไรมี
สองปีนี่คือทุกกรณี
ทุกกรณีเลย
ถ้าหักมา
หักมาเคลมให้รั่วเปลี่ยนให้ส่วนใหญ่พวกนี้เราเราจะ
รั่ว
test
test ก่อน
ค่อนข้างจะเยอะห้าหกปีอ่ะกว่าที่จะเอาออกมาขายเนี่ย
โห เขาเรียกว่า อาร์ แอนด์ ดี ที่สมน้ำสมเนื้อเลยอะว่า
ครับ
พี่ก็จะ test ก่อนเขาไม่มาเฮ้ยแจกประขายทำขายทำขายขายผมว่าอันนี้โอเคเลยใครติดต่อจะซื้ออยากซื้อซีมาเนี่ยต้องติดต่อที่ไหนอะไรยังไง่
ครับ อาอ่าเฟซบุ๊กของของ บี ที วี สี่คูณสี่เลยชื่อของผมเลยภาษาอังกฤษ
ใครสนใจก็ลองติดต่อกันมาผมเชื่อว่ามันมีโช้คมากมายในประเทศไทยในโลกนี้แต่ว่าผมได้ลองผมว่า
ครับ
ซีมานี่ ประทับใจจริงๆถ้าผมมีโอกาสมีกระบะอีกรอบผมก็น่าจะมาปรึกษา
ครับ
นะฮะพี่พี่ไก่วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไก่มากครับ
มาวัน ครับมาวันนี้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมวันนี้ฝ่าฝนมาด้วยต้องขอขอบคุณพี่ไก่ถ้าเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวผม ครับ
ยังไงก็ติดตามกันต่อไปอย่าลืมกด subscribe like share แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง XO Autosport ด้วยนะฮะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะไปรายการไหน อู่ไหนยังไง ป่ะเดี๋ยวติดตามกันต่อไปแต่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ